เข่ามันเสื่อมเพราะเราทำตัวเอง ถ้ามันจะดีขึ้นก็ต้องเป็นเพราะตัวเราเองครับ สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่าน หมอก๊อตแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูประจำโรงพยาบาลสันป่าตองเชียงใหม่นะครับ ที่หมอพูดเมื่อต้นคลิปคือทัศนคติที่อยากตั้งให้ตรงกันก่อนครับ เพราะวันวันหนึ่งเราเจอทีมหมอแค่ครึ่งชั่วโมง อีก 23 ชั่วโมงที่เหลือจะเสื่อมมากขึ้นหรือดีขึ้นก็เป็นเพราะตัวเราเองล้วนๆ ลองจินตนาการดูหน่อยครับว่า ถ้าเข่าเราหายปวด เดินเหินได้คล่องแล้วเราอยากจะทำอะไรบ้าง บางคนอยากไปเที่ยวต่างจังหวัด บางคนอยากไปงานรับปริญญาหลาน หรือบางคนความฝันง่ายๆแค่เดินขึ้นชั้น2เองได้โดยไม่ต้องให้ใครมาช่วย ยิ่งตั้งเป้าหมายชัด พลังใจมันจะยิ่งมาครับ เข่าเสื่อมไม่เหมือนกับเข่าอักเสบนะครับ อักเสบมันคือบวมแดงร้อน เดินลงน้ำหนักแทบไม่ได้เลย แต่เข่าเสื่อมคือมันแค่ปวดง่าย เดินนิดๆหน่อยๆก็ปวด มันเหมือนหนังยางรัดถุงแกงที่เราเอาไปตากแดดครับ ยังพอใช้มัดถุงได้ แต่ว่ามันก็ยืดได้ไม่เยอะเท่าเดิมแล้ว สาเหตุมันเกิดจากการใช้งานมันหนักเป็นเวลานานๆ เช่นพวกนั่งยองทำสวนหรือว่าเดินทั้งวันจนมันอักเสบขึ้นมา แต่แทนที่อักเสบแล้วเราจะพัก เราก็ไปอัดยาแก้ปวด ไปฉีดยาแก้ปวดที่คลินิกแทน แล้วกลับไปฝืนใช้งานซ้ำๆต่อ พอข้ออักเสบมากๆ เอ็นกล้ามเนื้อรอบๆเข่าก็อักเสบไปด้วย กล้ามเนื้อต้นขายิ่งฟีบลง ฟีบลง เดินทีนึงก็กระแทกลงที่ผิวเข่าเต็มๆ เดินน้อยลงแต่กินเท่าเดิมเป็นไง ก็น้ำหนักขึ้นอีก หลายๆคนถึงออกจากวงจรนี้ไม่ได้สักทีครับ วิธีดูแลตัวเองที่ถูกต้องก็คือการใช้งานเข่าให้มากที่สุด แต่เอาเท่าที่เราไม่เจ็บครับ ไม่ต้องถามหมอว่าขึ้นบันไดได้ไหม วิ่งได้ไหม อะไรที่เราทำแล้วไม่เจ็บ อันนั้นเราทำได้ครับ ให้เชื่อความรู้สึกตัวเองล้วนๆเลย ถ้าเรารู้ว่าเดินต่อเนื่องสัก 5 นาทีแล้วเราจะเริ่มเจ็บ เราก็เดินแค่ 4 นาทีแล้วก็พัก พอพักจนหายเจ็บแล้ว แล้วเราก็เดินใหม่ครับ ไม่ใช่ว่าไม่เดินเลยนะ ถ้าเกิดเราเดิน 5 นาทีแล้วปวด กลายเป็นว่าเราไม่เดินเลย เข่าเราจะยิ่งเสื่อมไปใหญ่ครับ พยายามหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มันจะต้องงอเข่าซ้ำๆ หรือว่าการที่อยู่ท่าเดิมๆนานๆครับ เช่นพวกนั่งพับเพียบฟังพระเทศน์เป็นชั่วโมงชั่วโมง หรือการนั่งเก้าอี้ซักผ้า นั่งขยี้ผ้าเป็นชั่วโมงชั่วโมงแบบนี้ อันไหนที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ให้ใช้เทคนิคช่วยครับ เช่นวันที่ต้องมาโรงพยาบาลต้องเดินเป็นกิโลกิโล เราก็ใช้ไม้เท้าช่วยซะหน่อย หรือใส่ที่ประคองเข่ากันไว้ก่อนเลย แล้วถ้าเกิดเข่ามันอักเสบขึ้นมาคลำได้บวมแดงร้อนแล้ว ก็พักก่อนครับ ใช้ไม้เท้าช่วย ใช้ยาทา แก้อักเสบกลุ่มที่มันไม่ใช่สเตียรอยด์ครับ เช่นพวกไดโคลฟีแนคเจล กินพาราสักเม็ดหนึ่ง ถ้าเกิดยังปวดเยอะก็มาหาหมอครับ ห้ามไปซื้อยาชุด ยาลูกกลอนกินเองนะครับ เดี๋ยวไตวายกระเพาะรั่วเอาได้ สายรัดเข่าเนี่ยให้ใส่แค่2กรณีนะครับ 1คือตอนที่เข่ามันบวมแดงร้อน 2ก็คือวันที่มันต้องเดินเยอะหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็ใส่กันไว้ก่อน ไม่ค่อยอยากจะให้ใส่นานๆ เพราะว่ามันจะทำให้กล้ามเนื้อรอบเข่าเราฟีบหายหมดครับ ช่วงที่ไม่อักเสบอยู่เฉยๆก็ไม่ปวด ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาทองที่เราจะต้องออกกำลังกายครับ ในออนไลน์มีหลายช่องมากๆเลยที่สอนท่าบริหาร ช่องหมอก็สอนอยู่นะ หลักการเลือกก็คือท่ามันจะต้องไม่ยากเกินไปจนเราท้อ แล้วก็เป็นท่าที่มันคล้ายกับการใช้งานจริงครับ เช่นถ้าเกิดเราอยากลุกนั่งจากเก้าอี้แล้วไม่เจ็บ เราก็ต้องฝึกลุกนั่ง โดยเริ่มจาก ลุกนั่งเก้าอี้สูงๆก่อน เราจะได้ไม่ต้องงอเข่าเยอะ พอเก่งขึ้นแล้วก็ค่อยเอาเป็นเก้าอี้ที่มันเตี้ยลงเตี้ยลงเรื่อยๆ เราอยากเดินลงบันไดแบบไม่เจ็บ ก็ต้องฝึกเดินลงบันไดที่เป็นขั้นเตี้ยๆก่อนครับ เดินขึ้นเดินลงช้าๆ ทำซ้ำๆไปเรื่อยจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อ และฝึกผิวข้อให้มันรองรับการใช้งานได้ หลักการง่ายๆก็คือห้ามฝืนตัวเองจนเจ็บนะครับ ให้ฝึกแบบไต่ขอบไต่เพดานไปเรื่อยๆ ทุก 1-2 สัปดาห์ เข่าเราก็จะทนทานมากขึ้นครับ อาหารการกิน ใครที่รู้ตัวว่าน้ำหนักเกินต้องลดน้ำหนักแบบจริงจังนะครับ สำหรับคนสูงวัยหมอแนะนำให้เริ่มจากเปลี่ยนชนิดข้าว จากข้าวเหนียวเป็นข้าวสี เช่น ข้าวหอมนิล ข้าวสังหยด ข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ แล้วก็ให้เรากินแค่ 3 มื้อจริงๆ เราจะไม่มีการกินจุกจิก 5 มื้อ 6 มื้อต่อวันนะครับ และเทคนิคสุดท้ายก็คือลดของมันครับ ผัดกะเพราไก่ ลองเปลี่ยนจากผัดน้ำมันเป็นผัดน้ำเปล่าดู กินก๋วยเตี๋ยวก็งดการใส่กระเทียมเจียว ใครติดไข่เจียวไข่ดาวก็เปลี่ยนเป็นไข่ต้มซะ กินโปรตีนให้มากขึ้น อย่างน้อยๆต้องมีเนื้อสัตว์มื้อละ1ขีดครับ เพราะว่าโปรตีนมันทำให้เราอิ่มนาน แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อเราไม่หายไประหว่างลดน้ำหนักด้วย โรคเข่าเสื่อม ถึงเราจะไปฉีดน้ำไขข้อเทียม ฉีดเกล็ดเลือดหมดคอร์สเป็นหมื่นๆ แต่กลับมาไม่ถนอมไม่บำรุงมัน เดี๋ยวมันก็กลับมาปวดใหม่อยู่ดี เสื่อมเพราะตัวเราเองก็หายได้เพราะตัวเราเองครับ